ถึงผู้อันเป็นที่รักทุกท่านนะคะ ที่กำลังเดินอยู่เส้นทาง Twin Flame คู่แท้ทางจิตวิญญาณ คู่แฝดทางจิตวิญญาณ หรือคู่รักพลังงานศักดิ์สิทธิ์ ที่ต้องพึงระวัง คู่ที่ท่านเผชิญอยู่เป็น True Twin Flame หรือ False Twin Flame กันแน่ เพราะว่าอะไร เพราะการเจอการเข้ามาก่อนจะเจอระหว่างเจอค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคู่ False Twin Flame เนาะ Twin Flame ตัวปลอมอะค่ะ เขาก็จะมา trigger กระตุ้นนะ สะท้อน และทำให้เราอะค่ะ ต้องเรียนรู้การรักตนเองแล้ว เข้าสู่เส้นทางพัฒนาจิตวิญญาณเหมือนกัน แต่สิ่งที่ต่างกันคือ ระหว่างที่เรากำลัง work กับตนเอง พัฒนาตนเองขัดเกลาโอ้โห เข้าสู่เส้นทางพัฒนาจิตวิญญาณตุ้ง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  เขาจะค่อยๆหายไป หายไปเขาเนี่ยจะไม่มามาหายหายแล้ว คือหายไปเลย นี่คือ False Twin Flame นะ โค้ชจะไม่พาดพิงใดๆก็ตาม ส่วนโค้ชผ่านมาตอนที่ประมาณตอนนั้น สี่ ปีละ สี่ ปีแล้วเหตุการณ์นี้ หลังจากที่โค้ชได้หมดวาระนะคะ ช่วงเวลากับ Highly Soulmate ของโค้ช Highly Soulmate โค้ชคบมา สิบเอ็ด ปี เนาะ แล้วก็เลิกกันไป เลิกได้ประมาณ สอง ปี โค้ชก็เข้าสู่การเปลี่ยนแปลงในชีวิต แล้วโค้ชก็มาเจอคนเนี้ย ที่เป็น ตอนแรกคิดว่าเป็น Twin Flame ที่รู้เรื่องนี้เพราะว่ามันเห็น Number Angel แต่อะไรหลายๆอย่างพิสูจน์แล้วก็คือไม่ใช่ แล้วเขาไม่ได้มีทัศนคติในเชิงดีในการที่โค้ชเรียนทางด้านจิตวิญญาณตอนนั้นเนาะ แต่โค้ชก็ขอบคุณนะ ขอบคุณทุกคนเลย เพราะว่าเขามีส่วนทำให้โค้ชอะค่ะ มุ่งหน้า ตอนนั้นโค้ชตัดสินใจแล้วก็มุ่งหน้า มันมีอะไรหลายๆอย่างอะค่ะ ที่โค้ชรู้แล้วพอโค้ชเชื่อมจิตทำสมาธิโค้ชรู้ว่ามันไม่ใช่ แล้วมันไม่จำเป็นที่เราต้องเอาเวลาไปหาคำตอบ แต่เรามุ่งหน้าพัฒนาตนเองเนาะ มันก็อีลงตรงนางแบบทำให้เราสับสนหรืออินเทน เจ็บปวด แล้วก็เยียวยาตนเองได้ โค้ชตัดจบ อะไรหลายอย่างก็เป็นปีอยู่ ใช่ไหมคะ อ่ะ สี่ปีกว่าเจอเป็นปีกว่าปีนิดๆ อ่ะ แล้วก็ผ่านมาอีกปี ปี ปีหนึ่งปีกว่า โค้ชก็ได้มาเจอ เนาะ ที่โค้ชเล่าไป ในคลิปที่อยู่ใน playlist นะคะ เมื่อเจ็บปวดในเส้นทาง Twin Flame ต้องทำอย่างไร อี พี หนึ่ง สอง เรียนรู้การรักไร้เงื่อนไขยังไงนะคะ เมื่อรักตนเอง เราจะสิ้นสงสัยว่าเขารักเราหรือไม่ คลิปที่อยู่ก่อนหน้านี้ ใช่ไหมคะ ลองคลิกชมได้ หากเขาเป็นคู่ Twin Flame ของเราจริงๆ เมื่อเราก้าวเข้าสู่เส้นทางพัฒนาจิตวิญญาณ เป็นตัวตนที่ดีที่สุดที่ดีขึ้นเป็น the best of version จะ เขาจะยังอยู่ หรือถ้าหายไปเขาจะกลับมา แล้วเขาก็จะอยากพัฒนาตนเอง อันนี้เขาจะพูดในฝั่งของ จี วาย Feminine เนาะที่มีพลังงานความเป็นหญิงมากกว่า อ่ะ เราจะโดยส่วนใหญ่อะค่ะเราจะนำก่อนเราจะตื่นรู้ก่อนเราจะเข้าสู่เส้นทางของตนเองก่อน แล้วใช้พลังงานดีๆนี่แหละค่ะของเราเป็นตัวดึงเขาเพื่อให้เขาตื่นรู้แล้วเข้าสู่เส้นทาง แต่อันนี้เป็นฟรีวิวนะ ซึ่งบังคับไม่ได้ ห้ามบังคับห้ามยัดเยียด เอ่อแล้วก็ ใครหลายคนนะคะไม่ใช่แค่โค้ชเนาะคนอื่นด้วยถ้าเรายังมีความกลัวแล้วก็เจ็บปวดยังลังเลสงสัยอะมัน มันจะวนอยู่ในวนลูปเนี้ยทำยังไงให้คลายให้หายนะคะชมคลิปก่อนหน้าของโค้ช เราต้องเรียนรู้การรักตนเองให้มากๆแล้วก็รักอย่างไร้เงื่อนไขจริงๆค่ะ จนเราย้ำนะคะไม่หมกมุ่นว่าจะรียูเนียนหรือไม่ แต่หากพลังงานเราดีเราอยู่ในเส้นทางตนเอง เราทำภารกิจของเราอย่างเต็มที่ โฟกัสที่ตนเอง บริบูรณ์โดยตนเองแบบอย่างสมบูรณ์เลยอะค่ะ พลังงานของเราช่วยเขาอยู่แล้วแล้วถ้าเขาเต็มใจ นะเขาเต็มใจเขาได้เลือก ว่าเขาอะค่ะจะเดินเข้าสู่การพัฒนาตนเองพัฒนาจิตวิญญาณเป็น the best of version พลังงานของเราดึงดูดเขาอย่างแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วมันก็จะเป็น step step ไป ดังนั้นเราต้องเช็คให้ดี โค้ชอาจจะไม่ไม่อยากใช้คำว่าคู่กรรมหรือใครที่เผชิญอยู่มันจะคล้ายๆบ้างบางอย่างกับเอ่อ Twin Flame เนาะคือแบบเจ็บปวดใจมากๆหายๆแต่ที่เจ็บปวดใจเพราะอะไรที่โค้ชเคยทำคลิปไว้คือเราหนีไงตอนแรกเราไม่ยอมรับ เราเลยยิ่งเจ็บปวด แล้วถ้าเราวิ่งหนีเราก็ยิ่งเจ็บปวดแล้วถ้าเราเป็นฝ่ายสลับกันบ้างอยู่ใน state เป็นฝ่ายไล่ล่า เพราะกลัวค่ะเพราะกลัวสูญเสียความสัมพันธ์นี้ อยากจะต้องทำอะไรทำอะไรสักอย่างแล้วแต่ทำมากเกิน นะจนไม่ได้อยู่ในค่าพลังงานที่ดีของตนเองอยู่ในฝั่งของตนเอง เราก็เจ็บปวดอีกเพราะอีกฝ่ายวิ่งหนีอยู่แล้วค่ะ แต่มันควรจะเป็นอย่างไรมันควรจะเป็นโดยเราค่ะ feminine ทุกท่านแม้กระทั่ง masculine ที่ตื่นตื่นก่อน ท่าน ต้องรักตนเองให้มากขึ้นทุกวันรักอย่างไร้เงื่อนไข รักเขาหรือเธอคนนั้นให้มากขึ้นทุกวันรักอย่างไร้เงื่อนไขจนรักทุกผู้คนทุกสรรพสิ่งอย่างไร้เงื่อนไขไม่ตัดสิน และเดินหน้าทำทุกภารกิจของตนเองในฝั่งตนเองให้ดี นะคะ ไม่ใช่ เมื่อไหร่จะ reunion เมื่อไหร่จะสมหวัง เมื่อไหร่เขาจะรักฉัน เขารักฉันหรือเปล่า เขารักจริงๆไหม เราจะได้ลงเอยกันหรือเปล่า นู่นนี่นั่น วางทุกอย่างลงค่ะ วางทุกอย่างลงด้วยหัวใจจริงๆ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนับจากนี้ เราจะทำทุกหน้าที่ทุกภารกิจให้ดี เราจะพัฒนาขัดเกลาตนเอง ทำทุกอย่างให้ดีงาม ตั้งอยู่บนค่าพลังงานความรัก อย่างไร้เงื่อนไข ไร้การตัดสิน ไร้ข้อแม้ ไร้การคาดหวัง ไร้การรอคอยและเปี่ยมสุขเสมอไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม แล้วสิ่งที่ดีงามมากๆที่จะทำให้ทุกท่านยก ระดับพลังงานตนเองได้เลยก็คือ โฟกัสปัจจุบัน รักไร้เงื่อนไข ทำภารกิจตนเอง โฟกัสปัจจุบัน สิโรราบก็ยังคงต้องมีอยู่ เพราะบางสภาวะอะค่ะ ที่เรายังไม่เสถียรมากก็จะผุดขึ้นมา แล้วอะไรที่เรายังบีโฮตนเองไม่สำเร็จอะค่ะ ปมเก่าแผลเก่าก็จะผุดขึ้นมาอีก แต่ถ้าทุกอย่างมันสำเร็จแล้วดำเนินไปเรื่อยๆ ปล่อยค่ะ เมื่อไม่ไหวค่ะ ไม่ไหวสุดทางปล่อยเลย ดูคลิปของโค้ชในหลายๆ ในหลายๆหัวข้อเนาะ ในหลาย playlist ที่นอกจาก playlist ของ Twin Flame ด้วย มีประโยชน์กับทุกท่านแน่นอน แต่ถ้าใครอะค่ะ อยากเยียวยาตนเอง พัฒนาตนเอง ขัดเกลาตนเอง อยากแกะตนเองให้เบาให้ flow นะคะ มาเรียนกับโค้ชมา โค้ชจะเยียวยาและสอนลึกระดับจิตด้วยกำลังสมาธิของโค้ชนี่แหละ หรือว่าอยากจะขอคำปรึกษาก่อนก็มีค่ะ มีทั้งแบบคำปรึกษาแล้วก็เรียนด้วย โค้ชบอกเลยค่ะว่าทุกอย่างมันเป็นเรื่องเฉพาะตน เป็นปัจจัตตัง เราต้องพิสูจน์ด้วยตัวเราเองค่ะ ทุกเทคนิคไม่ว่าจะเป็นโค้ชคนนี้โค้ชลูกปัดวรินพัฒน์ ตำราอื่นๆโค้ชครูบาอาจารย์ท่านอื่นๆนะคะ ก็จะมีในรูปแบบของตนเองจากประสบการณ์ตนเองจากลูกศิษย์ลูกหาผู้เรียนมาประกอบกัน แต่เส้นทาง Twin Flame ของเราอะค่ะ จะเป็นเอกลักษณ์ เราก็เป็นเฉพาะคู่เรา ไม่ได้เหมือนใคร ไม่ได้มีตำราไหนมาฟันธง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าต้องเป็นแบบนี้ผ่าน step แบบนี้ทำแบบนี้เธอจะเป็นแบบนี้เธอจะได้รับแบบนี้ระยะเวลาแบบนี้เท่ากับคนนี้คนนี้เท่ากับฉัน ไม่มีค่ะ จะเป็นของใครของมัน จงไว้วางใจ ไว้วางใจเท่าไหร่ รักไร้เงื่อนไขได้เท่าไหร่ ทำภารกิจอย่างเต็มที่อยู่ในเส้นทางตนเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เมื่อไหร่ และบิโฮเยียวยาทุกปมความกลัวทุกอัตตาอีโก้สำเร็จเรียบร้อยบริบูรณ์ดีได้เมื่อไหร่ นั่นแหละค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นกับเราอย่างมีประโยชน์สูงสุดต่อตัวเราและผู้อื่นจึงจะเกิดขึ้น มันก็จริงค่ะ ที่ว่าถ้ามันไม่มีสิทธิ์ที่จะรียูเนียนคงไม่ได้เจอกัน แต่มันจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่ขึ้นอยู่กับท่านแล้วคู่ twin flame ของท่านค่ะ ให้อิสระกันละกันนะคะ โฟกัสปัจจุบันรักไร้เงื่อนไขอยู่ในเส้นทางตนเอง ศิโรราบ surrender เราทุกอย่างจะดีขึ้นง่ายขึ้นเบาสบายมากขึ้นค่ะ